เออปลูกกับต้นมะม่วง
อ่า
ก็
อ่าเนี่ยอย่างนั้นไม่โดนเลยระยะไอ้ไอ้อะไร
สู้กับมะม่วง เนี่ยแทรกลงไปในมะม่วง
ทีนี้เออเออ
สู้กับมะม่วง ผมว่าพอใช้ได้นะเนี่ย ไม่ใช่ไม่ดีนะ ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา วันนี้ลุงกลมอยู่ที่องครักษ์นะครับ นครนายกครับมาดูบ้านของลุงปรีชามาลัยรัตน์นะครับ ตอนนี้เขาเปลี่ยนจาก เขาไม่ได้เปลี่ยนคือมีสวนไผ่ด้วย มีสวนมะพร้าวด้วย เรามาปลูกไว้ตั้งแต่ ประมาณช่วงสงกรานต์ยังไม่ถึงสงกรานต์ดีปีที่แล้ว เราจะมาดูความเติบโตการที่มันโตไปขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ไปเดี๋ยวเราไปดูข้างในนู่นอันนี้วันนี้ลุงกลมมาเยี่ยมสวนมะพร้าว ลุงปรีชามาลัยรัตน์ท่านนี้ครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่าตรงนี้อยู่ที่ไหนลุงปรีชาตรงนี้ตำตำแหน่งหน่อย
ตำบลพระอาจารย์
อ่า
อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกครับ
อ๋อแล้วลุงปลูกมะพร้าวมานี่ถึงวันนี้นี่กี่ปีแล้วเนี่ย
มะพร้าวนี่ประมาณสิบปีเนาะ
สิบปี
สิบปีกว่าๆอ่าก่อนผมเกษียณ
อ๋อ อ่า
อ่า
แล้วตอนนี้มะพร้าวที่มีอยู่โดยประมาณกี่ร้อยกี่พันต้นเนี่ย
ประมาณสักสามพัน
สามพันต้น
ประมาณนี้ประมาณสามพัน
อ่าในเรื่องมะพร้าวนะ
ที่เหลือ
เหรอ แล้วก็ลุงก็มีการแทรก แทรกไปแล้วเนี่ยดูจากอย่างนี้นี่มีอะไรบ้างมีไผ่ซางหม่น นี่ ฝั่งนี้เป็นมีมะอ่าไผ่ไผ่ยักษ์หรือว่าบางทีเรียกปักกิ่งก็มี แล้วดูจากสภาพนี้แล้วลุงคิดว่ามันยังพอใจอยู่ไหมหรือว่าก็ยังพอใจระดับหนึ่ง
เอ่อเช้าเช้าเนี่ย
อ่า
เย็นเช้าเช้าเย็นเย็นเนี่ยผมจะมาเดินในสวนนี้
อ่า ครับ
ตั้งแต่ผมได้ไผ่มา
ครับ
ผมก็ดูไผ่เพลินเลยดูว่าไอ้นี่มันออกหนอนะไอ้นี่มันออกหนอนะการดูอะไรก็ตามนะฮะที่เราชอบใจหรือถูกใจนะ
อ่า
มันก็เป็นความสุข
เป็นความสุข
ไอ้นี่มันโผล่มาเออเฮ้ยยาวแล้วเว้ยไอ้นี่ยาวแล้วเว้ยไอ้นี่ตัดยอดเลยเนี่ยอย่างนี้นะฮะข้างหลังนี่ตัดยอด
อ่าอ่าอ่า
ที่ผมตัดยอดเพราะผมจะต้นดูจะดูว่านี่
อ่า
ไผ่ต้นนี้เนี่ย
อ่า
ปีหนึ่งพอดี
อ๋อ
นะปีนี้นี่คือปักกิ่ง
อ่าอ่า
นะฮะรู้สึกว่าจะโตช้าหน่อย
อ่า
เอ่อโตช้ากว่าเอ่อเอ่อซางหม่นซางหม่นจะแตกแตกได้ไวกว่าเท่าที่เห็น
สังมน อ่านี่นี่
นะเป็นอย่างนั้น ดูไปไอ้ต้นนี้มันเป็นอย่างนี้ไอ้ต้นนี้มันขึ้นมาอย่างนี้
แล้วนี่นี่ตอนนี้เอาไผ่อันนี้มาส่งอันนี้มีแนวคิดอย่างไรนี่ข้าวหลามกาบแดง
นี่
ลุงคิดยังไงเล่าสู่กันฟัง
ข้าวหลามเต็มๆก็ชื่อสมชื่อเลยคือข้าวหลาม
อ๋อ
เพราะเส้นนอกเนี่ยถนนเส้นนอกเนี่ย
ครับ
มันกึ่งเส้นถนนท่องเที่ยว
อ๋อข้างนอกนี่นะ
นะกึ่งแล้วมันเป็นกึ่งแล้ว ซีกตะวันออกของกรุงเทพเนี่ยนะฮะ
ครับ
จาก บางแสนอะไรมาเนี่ยมันใกล้แล้วก็ไปนครนายกไปน้ำตกอะไรเนี่ยก็จะวิ่งกันเส้นนี้หมด
อ๋อ ครับ
นะฮะ พอวิ่งเส้นนี้หมด ก็จะมีเมื่อกี้มาจะเห็น
ขายปลาสลิด
พวกร้านค้า
ขายปลาสลิด
อ่า ร้านค้าข้างทาง
อ่าอ่า
นะมีปลาสลิดมีเริ่มมีอย่างอื่นแล้วล่ะ
เลอ
นะเพราะถนนนี้เพิ่งเสร็จ
ครับครับ
ได้ไม่นานนัก นะฮะ ผมก็มองว่ามีมันมีคิดว่าเอ้ยทำไมอ่าหนองมน
ลุงก็เลยมีแนวคิด ครับ
ทำได้ ทำไมของเราไม่มีเลย แถวแถวนี้ไม่มี
อ๋อ
และ มาประจวบว่า ถามว่าทางหนองมนว่ามันเป็นยังไงเขาบอกว่าเขาหาไผ่ไม่ได้
เขาหาไผ่ลำไผ่อะลำไผ่ยาก
เขาหาลำไผ่ไม่ได้เมื่อหาลำไผ่ไม่ได้ไอเราก็ปลูกไปแล้วถามว่าผม
อ่า
ไอ้นี่ได้หลายวันเลยนะ ขายได้ทุกวันว่างั้นดีกว่า
เออ เออนี่ข้าวหลามกาบแดงขายได้ทุกวัน
ถ้าเขา แม่ค้า
ครับ
เขาไม่เผา ไม่เผาขายเอง ผมจะเผาให้เขาไปขาย
คือเราเป็นผู้ผลิตแล้วส่งให้เขาขายอย่างเดียว
ประมาณนั้นแต่ใจผมเอาแค่นี้เอาแค่เอาไผ่เอาเอาลำไผ่ให้เขา
เอาเขาเรียกว่าทีละขั้นทีละตอนทีละขั้นทีละตอนไปทีละขั้นขยับทีละขั้น
อ่า อ่าเอาประมาณนี้
นี่เป็นความคิด
เป็นแบบคิด
นะ อ่าทีนี้ทีนี้ที่มีอยู่เดิมที่เป็นผลผลิตที่เราอ่ามาดูหน่อยมาดูหน่อยช่วยช่วยอ่าแนะนำหน่อยว่ามีอะไรขายบ้างของสวนลุงเนี่ยอย่างนี้คืออะไรลองแนะนำหน่อยตรงนี้
อันนี้อันนี้คือพันธุ์มะพร้าว นะเป็นเป็นพันธุ์ที่
อ่า
ลวกลงมาบ้างอะไรบ้างหรือตกค้างไปบ้างเนี่ยนะฮะเราก็จะมามาทำอันอันนี้เป็นเป็นอีกอันหนึ่งก็เป็น
มะพร้าวอะไรอันนี้ มะพร้าวแกงไหมเนี่ย
มันเป็นลักษณะของเดิมที่กลายพันธุ์แล้วผมเอาแยกออกมาเลย มันกลายพันธุ์ผมแยกออกเลยแล้วแต่แต่ตอนนี้ตัดหมดละตัดต้นต้นต้นที่นั่นหมดแล้ว
อ๋อ อย่างนี้อย่างนี้ เหรออย่างนี้ลุงขายเท่าไหร่
ไม่ขายเลย
อันนี้ไม่ขายนะ
ไม่ขายเลยทิ้งเลย
อ่ะอย่างนี้ล่ะอย่างนี้มีมะพร้าว
อย่างเนี้ย
อย่างนี้
ผมก็ขายประมาณยี่สิบบาทโดยทั่วไปจะผับเป็นยี่สิบบาทยี่สิบห้าบาทแล้วแต่
ใช่ แล้วแต่เรื่อง
โอกาส
ฤดูกาลเรื่องของจำนวน
ฤดูกาลเออใช่
ใครซื้อมากซื้อน้อยนะ
ใช
มี่ผลิตภัณฑ์นี้ขายพูดง่ายนะ
ฮะ ฮะ
ถ้าใครสนใจนะชั่วโมงนี้ลุงแบ่งขายได้นะ หรือว่าไม่ค่อยอยากขายแล้วเพราะต้องปลูกเองอีก หรือยังพอมี
ผมจะปลูกชุดใหม่ลงไปเนี่ยครับ
เลอ
แต่ก็พอมีอยู่บ้างใช้เออ
พอมีอยู่บ้างบอกเบอร์หน่อยบอกเบอร์หน่อยเผื่อใครสนใจละแวกนี้เผื่อไปไม่ไกล
ศูนย์เก้าห้าห้า สี่สองหนึ่งแปดเจ็ดหกครับ
นะตอนนี้เราจะมาดูว่ามะพร้าวเรียบร้อยไปแล้วเนาะลองมาดูไผ่ที่แทรกมะพร้าวอ้าวลองไปขอดูหน่อยนี่มาให้นี่โอ้ จะว่าไปเฮ้ยซางหม่นมันทนนะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทน
หนึ่งปีพอดี
หนึ่งปีพอดีดูดิแทงหน่อแล้วเนี่ยโอ้ อย่างนี้ขุดล้อมขายได้เลย
แทงแทงหน่อนี่เออแทงหมดแล้วนะ
เออแทงหน่อ
แทงหมดแล้ว
น้ำให้ดีแล้วดินเขาดีแต่ว่าก็อาจจะมีรากมะพร้าวบ้างไม่รู้มันรบกวนกันหรือไม่รบกวนกันแล้วแต่นะมันชนะกันไปแล้วเนี่ยดูหน่อดิ เออแต่น้ำดีที่นี่นะเป็นมินิสปริงเกอร์เขาปล่อยมาจากไอสายไมโคร นะครับแล้วก็ปล่อยเข้ามาโอ้ระบบน้ำที่นี่เก่งกว่าเราเยอะ นี่นี่คืออะไรรู้ไหมลุงก็ไม่ค่อยเคยเห็นสะพานข้ามคลองตัวอย่างอย่างนี้แพงไหมลุงนี่
ง่ายๆ
นี่
แผ่นนี้เท่าไหร่
ร้อยกว่าบาทแล้วไหม
ร้อยเอ่ออ่าข้างล่างเอาข้างบนนี่คือแผ่นพื้นธรรมดานะทั่วไปเอาไอ้
อ่า
เขาเรียกเสาตีนช้าง
นี่ดูดู อ่า
กลับหัว
เออแล้วก็เทียบปักลงไปเลย
ปักลงไปเลย แน่นแค่ไหนใช่แค่นั้นใช้แค่นั้น
เออ
เอาให้พอดีแล้วจะอยู่
นี่อย่างนี้คือ
คนเดินข้ามได้ตลอด
ของเรามันเล่นไม้ไผ่ อย่างเก่งปีเดียวก็วนทิ้งแล้วอ่ะ
ใช่
เออแล้วไม่ใช่ถูกนะไม่ใช่ถูกนะอันหนึ่งสามร้อยอย่างเงี้ยอย่างนี้นี่ยั่งยืนตลอดชีวิตถ้าใครมีท้องร่องแบบนี้เราไปเห็นเอ้ยเขาท่าเว้ย
อันนี้เท่าไหร่สี่เมตรเนี่ย
นี่คุณไปดู ฮะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยสี่เมตร
สี่เมตรนะเออนี่นี่เห็นไหม
อืม เนี่ย
เราเราได้ไอเดียนะปุ๊บเอ้ยท่าเว้ย เออเออมีท้องร่องมันหมดเลย อะไรนี่ดูนี่โอ้โห นี่อัดเข้าไปสารพัดเลยมั้งนี่หมากก็มีเนาะ หมากได้ผลไหมลุงนี่เริ่มเพิ่งเริ่ม
ก็ เริ่มเริ่มเริ่ม
อ๋อหมากก็มี
ก็ผมผมตอนนี้ผมยังไม่ได้คิดถึงไผ่
อ๋อ
อ่าพอพอคิดถึงไผ่แหม่ไม่น่าจะไปลงหมากเลยจะ
เออ
เสียที่แต่แต่ว่าเดี๋ยวผมจะเอามาแทรกนะนี่แหละชุดเนี้ย
แทรกไปเรื่อยๆเนาะ
ชุดเนี้ยผมจะเอาลงหมด
ค่อยๆแทรกไป
นะ ค่อยแทรกหมด
พื้นที่ลุงกี่ไร่นะบอกอีกทีนะบางทีไม่คนไม่เคยดู
ประมาณร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งถ้าสมมุติสมมุติก่อนซื้อขายไอ้ลุงอะลุงกลมเนี่ยเป็นคนที่ซอกแซกอยากรู้ถ้าเขาซื้อขายกันจริงๆสมมติยกแปลงเลยสมมุติก่อนนะสมมติลุงบอกขี้เกียจแล้วเว้ยยกแปลงเลยส่วนใหญ่เท่าไหร่
นะประมาณ อ่าไม่ตอบชัดกันนะ
ตอบยากแต่ว่าโดนเราเราคิดก่อนคิด
เอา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 ว่า เขาขายกันไร่ละแล้วก็
อ่ะอะไรนะอะไร
โดยประมาณเนี่ยแถวๆเนี้ยนะประมาณห้าแสนถึงหกแสนบาทเนี่ยตอนเนี้ย
อ่ะ อ่ะอ่ะ อ๋อเราก็จะได้รู้ว่าละแวกนี้เดิมทำนาแต่เดี๋ยวนี้ความเจริญมันเข้ามาปุ๊บเนี่ย
อืมประมาณนี้
มันกลายเป็นห้าหกแสนบาทต่อไร่แล้ว
ประมาณนั้นประมาณนั้น
คนเอาซื้อไปก็คือไม่ได้เอามาทำนามั้งส่วนใหญ่ไปที่อยู่อาศัยไหม
ครับซื้อไปทำนาไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
ส่วนใหญ่ที่เขาซื้อกัน
พอซื้อไปก็โน่นละไปแล้วก็ขายแล้ว
ก็เป็นที่อยู่อาศัย
เป็นที่อยู่อาศัยแล้ว
อ่าเราเข้าใจ
นะฮะเพราะว่า อีกนิดเดียวก็กรุงเทพแล้ว
เออ
ติดกรุงเทพเลย
อืม
นี่เท่าไหร่ล่ะประมาณยี่สิบกิโลก็ เป็นตะเข็บละ
โอเค
ที่ที่เอาข้าวหลามกาบแดงมาเนี่ยผมจะปลูกบนนี้แหละ
อ๋อนี่นี่ให้รู้สภาพ
ผมจะปลูกบนนี้แหละ
นี่นี่
เนี่ย
จะปลูกบนคันนี้
คิดว่าไม่พอหรอกสามร้อย
ไม่พอเอาสักประมาณสี่ห้าหมื่นต้นก็ได้
ยังขาดเยอะขาดเยอะ ตะตังตะตัง <laughs> จะมาตอดเอาบำนาญผมอีกแล้ว
<laughs> ลุงกรมบอกว่าไม่ต้องเอาเยอะละสี่ห้าหมื่นต้นก็ได้ใช่ไหมล่ะแหม
นี่บำนาญนะเนี่ย
แต่มันก็มาอยู่เรื่อยๆเนาะ
เออใช่ไอ้ที่มันเป็นกิ่งตอนนะ
อ่ะ
กิ่งตอนเนี่ยข้างหน้าน่ะเนี่ยเลยเลยของเราไปเอเลยไม่ไม่เลยก็คือไอ้ที่ปลูกไว้อะนะ
อ่ะ
สุดทางเนี้ย โอ้อันนั้นโตสวย
มันโดนแม้แต่
มันโดนแดด
อันนี้ไม่ดู
ว่าผมว่ามันล่มนะแต่มันโดนแดดบ้างมันก็โต ไหนแล้วฝั่งนู้นอ่ะ
เอาเอาไอ้ที่มันทะลุขึ้นไปเนี่ย
เฮ้ยฝั่งนู้นโตดี
มันทะลุขึ้นไปเนี่ยเนี่ยอันนู้นอ่ะ
อันนี้ก็แสงน้อยครับก็การการเจริญเติบโตสู้ไอ้ตัวนู้นไม่ได้นู้นแดดเยอะเออปลูกกับต้นมะม่วงก็
อ่า อ่าเนี่ยอย่างเงี้ยไม่โดนเลยระยะไอ้ไอ้อะไร
สู้กับมะม่วง เนี่ยแทรกลงไปในมะม่วงสู้กับมะม่วงผมว่าพอใช้ได้นะเนี่ยไม่ใช่ไม่ดีนะ
เออเออ ระยะแรกเลยเนี่ยจะช้านิดนึงมันแบออกระยะแรกเลยนะอะไรนะต้นที่ที่หนึ่งเป็นอย่างนี้นะ
ฮะ อ่า อ่า
พอต้นที่สองมันมันตั้งลำได้แล้วมันมัน
มันพุ่งเลย
ต้นที่สองต้นที่สามเนี่ยมันตั้งลำได้แล้วมันพุ่งเลย
พุ่งเลยเฮ้ยเขาท่าคุณ
ถามว่าไปไปมาแล้วจะเป็นยังไงเนี่ย
นี่
ไอ้ต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้
เฮ้ยยิ่งอันนี้ยิ่งสวยเลย
ต้นนี้ชัดต้นนี้ชัด
ยิ่งสวยเลย
ชัดเลย ดูยอดเลยถ่ายยอดขึ้นไปเลย
โอ้โหสวยมาก
สวย แล้วเบลเลอร์เลยเห็นไหม
มันเริ่มเลยนะเราคุณดูดิแล้วประมาณปีนึงอะ
เออ ปีหนึ่งเท่ากัน
ปีหนึ่งเท่ากัน แล้วฝั่งนู้นก็โตดีคุณ มาดูฝั่งนี้
ข้างนอกโตก่อน
โอ้ฝั่งนี้โตดี มีมีอิทธิพลต่อการเจริญเติบโตธรรมดาอยู่แล้วแสงมันปรุงปรุงอาหารดูดิสวยกว่าเยอะเลยแล้วไม่ค่อยอ่อนคือถ้าเกิดแสงน้อยต้นมันจะอ่อนมันจะอ่ามันจะเลื้อยแต่นี้ตรงครับอันนี้ก็เป็นวิเคราะห์เลยว่าแหมโน่สวยเลย อันนี้เป็นไผ่ยักษ์
อ๋อไอ้นั่นปักใต้ใช่ไหมที่ว่า
นี่ไผ่ยักษ์
นี่
ไผ่ยักษ์
ปีนี้ไม่ออกแล้วเริ่มละเริ่มละเริ่มละ
ออกหน่อแล้วเห็นไหมน่ะมันเริ่มเลย
เริ่มละ
สงสัยลุงไม่กินมั้งเนี่ยเอาไว้
ฮะ
ไม่ค่อยกินมั้ง
กินไหน
กินหน่อไม้อะครับ
กินแต่ว่ามันยังไม่มีให้กิน แล้วอีกอย่างหนึ่งทำใจไม่ได้เราไปกินมันอ่ะ ทำใจไม่
ไปกิน
อ้าว
ได้หรอก
ไป
ก็ขอขอบคุณมากเลยเราลากันตรงนี้เลยนะครับขอบพระคุณคุณลุงปีชานะครับบอกเบอร์ถ้าใครสนใจก็เรื่องมะพร้าวเรื่องผลผลิตในสวนนี่เออนอกเหนือจากมะพร้าวมีผลผลิตอะไรบ้างโฆษณาหน่อยมีกล้วยมีอะไรไหมที่ลุง
ครับสวัสดีครับ มะม่วงกล้วย
มีมะม่วงกล้วย อะไรอีกมะพร้าว
ส้มโอ
ส้มโอโอ้ปลาก็มี
โอปลาที่มันอาปลาเนี่ยแบ่งโซนเลยไอโซนข้างหน้าเนี่ยต้นไม้
สารพัดแต่ว่าเขาไม่พอ่ขายเขาแล้ว อ่า
หลังบ้านออกไปประมาณเนี่ยแบ่งครึ่งเลยแบ่งครึ่งเลยเนี่ยนะฮะแบ่งครึ่งของพื้นที่เนี่ย
อ่า
หลังบ้านเนี่ยเป็นปลาเลย
โอ้โหรายได้เรียกว่าปีปีหนึ่งนี่สงสัยประมาณห้าหกร้อยล้านมั้ง
อืม
น้อยกว่านั้นหรือว่ามากกว่านั้น
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นั่นมา
<laughs> เดี๋ยวสรรพากรมา
ใช่เดี๋ยวทำมาก่อน
ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ